แบบนี้นะครับโรยบางๆนะครับ ไม่งั้นดำไม่ลงแน่นอนนะครับผมมาแล้วครับใส่ปากรถตักนะครับเนี่ย ดูว่าจะเทลงยังไงนะครับผม ดูครับดู นี่ครับรถสะเทือนเลยนะครับนี่ โอ้ตัวแม่เกินครับ สวัสดีครับอยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์นะครับผมวันนี้ก็มีภารกิจขึ้นยางนะครับเป็นงานยางพาราแผ่นนะครับผม หลังจากที่วิ่งน้ำตาลมาหนึ่งเที่ยวนะครับนี่ครับ ผ้าน้ำตาลยังไม่แกะออกเลยนะครับก็พันรอบๆไว้นะครับพันขึ้นนะครับผม เที่ยวนี้ก็ ปลายทางก็คือ สามารถดำลงได้นะครับแต่ว่ายางแผ่นนี่มันมีความเหนียวนะครับมีความเหนียวเราต้องโรยแป้งนะครับ โรยแป้งเฉพาะนะครับเฉพาะยางนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ดำไม่ลงแน่นอนนะครับผมก็จะมีถังแป้งนะครับจากที่ขึ้นให้นะครับผมฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ แป้งนะครับก็ไปขอมาจากที่ขึ้นนี่แหละครับ เนี่ยเราก็จะโรยเลยนะครับนี่ ถ้าไม่โรยนี่ดำไม่ลงนะครับเพราะว่ายางมันมีความเหนียวนะครับยางพาราแผ่นนะครับมีความเหนียวนะครับ บางเบอร์บางชั้นก็มีความชื้นอยู่ด้วยนะครับ ถ้าไม่โรยนี่คือ ไม่ได้นะครับ ต้องโรยนะครับผม ดำไม่ลงแน่นอนครับถ้าไม่โรยนี่ หวานบางๆเอานะครับผม นี่ครับโรยแบบนี้นะครับโรยบางๆนะครับ ไม่งั้นดำไม่ลงแน่นอนนะครับผม อันนี้ตัวลูกนะครับผมตัวแม่ก็โรยเสร็จแล้วนะครับ นี่ตัวลูกก็โรยเช่นกันนะครับผม ตัวแม่โรยเสร็จแล้วนะครับ นี่ถ้าไม่โรยแป้งก็คือดำไม่ลงนะครับผม ครับ นี่คือยางที่เราจะขึ้นนะครับผม นี่เขาเรียกว่ายางแผ่นดิบนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม ขึ้นแล้วนะครับผม ใช้เรียงใส่ปากรถตักนะครับแล้วก็เทลงนะครับแล้วค่อยไปเรียงในกระบะอีกหนึ่งรอบนะครับผม มาแล้วครับใส่ปากรถตักนะครับเนี่ย ดูครับจะเทลงยังไงนะครับผม เทแล้วค่อยไปเรียงในกระบะใหม่นะครับนี่ ดูครับดู นี่ครับรถสะเทือนเลยนะครับนี่ โอ้โห รถสั่นเลยครับนี่ นี่ครับ แล้วค่อยไปเรียงเอานะครับ
เป็นคือต้องแปลงแล้ววะ ไม่รู้ ลงกูแล้ววันนี้
เดี๋ยวก็หายแล้วหายหน้าหายตาเนาะ
เออ เอามาส่งดิก็เลยบ่ได้ไปเอาอยู่นั่นจักเทื่อ ตัวลูกก็ได้เยอะแล้วนะครับนี่
ไม่ใช่ป่ะ ยางอย่างคือดำ ฮะ นี่ไหม
หล่นแผ่นนะครับ
เขาพาทานบ่
28หาแค่นั้นแหละ บอสจะเอาเหรียญ ออกนะไปเรียกจากคนนึง
โอ้ตัวแม่เกินครับ ตัวแม่เกิน700นะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองขึ้นน้ำหนักรวมนะครับผม ลองมาดูน้ำหนักรวมนะครับตัวแม่เกิน700นะครับเมื่อกี้ โอ้พอดีเลยครับ50 ตัน480นะครับแต่ว่าแม่เกิน700นะครับ แม่เนี่ยเกินไม่ได้นะครับน้ำหนักรวมพอดีนะครับ ไปเดี๋ยว ย้ายแม่จากลูกนะครับย้ายแม่มาขึ้นลูก700 กิโลนะครับ อันนี้คือย้ายแม่มาใส่ลูกนะครับ750 กิโลนะครับ เข้ากล้องน้อยนะครับสุดรอนะครับ บ้านไพฑูรย์ น้ำหนักรวมพอดีนะครับ50 ตัน490นะครับแต่ว่าแม่เกินไป750ต้องได้ย้ายมาใส่ลูกนะครับผม50 ตัน360ถ้ารวมคนแล้วก็อยู่470 โลนะครับ50 ตัน470โอเคนะครับผมคลุมผ้าได้นะครับ ได้นะครับ ความบอกแล้ว คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมขอออกเดินทางนะครับ ปลายทางของเราก็คืออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงตาช่างนะครับหนองสองห้องนะครับผม อำเภอหนองสองห้องนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเราจะวิ่งเส้นขอนแก่นนะครับไปอุดรนะครับ นี่ครับ ตาช่างหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับผม น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย50 ตัน450นะครับเนี่ย ขึ้นโชว์ที่ป้ายนะครับ ผ่านได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะจอดดูยางก่อนนะครับว่ายางตกหรือเปล่านะครับเพราะว่าวิ่งมาก็ น่าจะอยู่ประมาณ50 กิโล60 โลได้นะครับวิ่งมา ผมจอดอยู่ตาช่างหนองสองห้องนะครับก่อนที่จะเข้าตัวอำเภอหนองสองห้องนะครับผม ยังไม่จอดดูท้ายเลยนะครับว่ายางหล่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็รัดสเตย์นะครับทั้งแม่และลูกนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับของสินค้านะครับ ถ้าตกหล่นมาโอ้โหก็งานเข้าเลยนะครับผมงานงอกเลยนะครับ เพราะว่าราคาสูงมากนะครับนี่ สินค้าราคาสูงนะครับ อันนี้ตัวแม่ปลอดภัยดีนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูตัวลูกต่อ นี่ตัวลูกก็มีเบลต์เหมือนกันนะครับมีสเตย์เหมือนกันนะครับนี่ เพื่อความปลอดภัยของสินค้านะครับ ตัวลูกก็ปลอดภัยดีนะครับผม นี่นะครับผมการรัดสเตย์การใส่ใจของ พนักงานขับรถนะครับนี่ ก็ ต้องรอบคอบนิดนึงนะครับผม ดูเรื่อยๆนะครับพยายามหมั่นจอดดูเรื่อยๆนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับผมเพราะว่าสินค้านี่ราคาแพงมากนะครับ ไปออกเดินทางต่อนะครับผมดึกแล้วครับตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วนะครับนี่เพราะว่าออกจากบ้านมาก็ สองทุ่ม 40นะครับตอนนี้ก็ปาไป4 ทุ่มแล้วครับก็เพิ่งจะถึงหนองสองห้องเองนะครับผม ระยะทางก็เหลืออีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเขาสวนกวางแล้วนะครับผม เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ต่อไปออกจาก อำเภอเขาสวนกวางไปก็จะเข้าเขตจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งจะเป็นอำเภอโนนสะอาดนะครับ เป็นอำเภอแรกนะครับที่ติดกับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็ออกจากเขาสวนกวางไปอยู่ประมาณ15 กิโลได้นะครับไปโนนสะอาดนะครับ ก็จะเป็นเขตของอุดรธานีแล้วนะครับ ปลายทางเราก็หนองบัวซอนะครับ ขณะนี้ก็เวลา ตี 2แล้วนะครับผม คือผมใช้เวลาวิ่งนี่300 กิโลนี่ผมใช้เวลาวิ่งเกือบ7 ชั่วโมงนะครับ คือถ้าเปรียบเทียบกับคน อื่นนะครับก็ถือว่าช้านะครับช้ามาก เกือบ7 ชั่วโมงนะครับ300 กิโลเพราะว่าหนึ่งคือ ผมวิ่งช้านะครับผมไม่ไปเร็วนะครับผม ค่อยๆไปนะครับ Safe safe นะครับผม save น้ำมันนะครับผมเพราะว่างานยังไงก็งานลงพรุ่งนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผมคิวไม่เยอะด้วยนะครับเพราะเราเช็คคิวเรียบร้อยนะครับว่ามีกี่คันกี่คันนะครับ แล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มียางทางอื่นไปนะครับผมคือมีแต่ของเราที่ไปเท่านั้นนะครับ ไปสองก็จะมีแค่สองนะครับแล้วอีกอย่างก็คือมัน dump ได้นะครับก็เลยไม่รีบนะครับผม ก็เลยใช้เวลาวิ่งเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าก็ save น้ำมันนะครับ save น้ำมัน save ความปลอดภัย save ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องฉีกซ้ายเลี่ยงเมืองนะครับออกเลี่ยงเมืองนะครับไปป้ายหนองบัวลำพูนะครับ ว่าอำเภอหนองบัวซออยู่ติดกับจังหวัดหนองบัวลำพูเลยนะครับผม ตอนนี้คือเข้าเขตอำเภอหนองบัวซอแล้วนะครับผม ก็จากนี้ไป หนองบัวลำพูก็อยู่ประมาณ40 กิโลได้นะครับ ที่ลงของของเราก็คือฝั่งตรงข้ามนะครับต้องยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะครับ ไปวัดป่าหนองแซงนะครับผม นี่ครับถ้าเป็นไฟแดงสะพานลอยเนี่ยก็คือชิดขวาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเตลิดนะครับ นี่ครับอยู่เดินข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวผมหาซอยเลี้ยวก่อน ไม่ได้มานานผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซอยเลี้ยวน่าจะอยู่ตรงนี้โอ้นี่ครับซอยเลี้ยวครับผม เราต้องไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับ นี่ต้องอยู่เลน2นะครับเพราะว่า ยูเทิร์นไม่มีหลายทางนะครับฝั่งด้านนู้นนะครับแคบมากนะครับ วัดป่าสังเกตวัดป่านะครับวัดป่าหนองแซงนะครับสังเกตป้ายนะครับ เพราะป้ายโรงงานนี่ก็คือ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ถึงแล้วนะครับผม จุดหมายปลายทางที่ลงของเรานะครับ ถึงแล้วนะครับผมจุดหมายปลายทางนะครับที่ลงของของเรานะครับผม Good morning นะครับผมสวัสดียามเช้านะครับ เมื่อคืนก็มาถึง ตี 5พอดีนะครับผมตี 4กว่าๆตี 5นะครับก็ เกือบสว่างนะครับ <laughs> ระยะทาง300โลใช้เวลาวิ่งเกือบ7ชั่วโมงนะครับผม วิ่งมาเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะครับ อันนี้ก็เวลา 6:20 น.แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สว่างมากนะครับเพราะว่าเป็นหน้าหนาวนะครับผม ก็กำลังจะเปิดผ้านะครับ ผ้าใบนี่คือแตะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า โดนน้ำหมอกนะครับแข็งไปหมดนะครับนี่ เนี่ย แข็งนะครับดูครับ แทงเอาไม้แทงขึ้นทรงไหนเป็นทรงนั้นนะครับเพราะว่า ยิ่งเป็นผ้าหนาอยู่แล้วนะครับยิ่งมาโดนน้ำหมอกยิ่งแข็งนะครับผมโอ้ เก็บยากนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บผ้าก่อนนะครับผม โอ้ผ้าใบยอมรับว่าแข็งมากนะครับเปิดตอนเช้านี่ครับ หมอกลงใส่ผ้าใบนี่แข็งมากครับ เอาไม้ดันนี่แทบไม่อยากไปนะครับ กองที่ผมดำลงนะครับนี่ ดำเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนดำนะครับไม่มีใครถือกล้องให้นะครับเพราะว่าตอนดำก็ต้องดูเองทั้งหมดนะครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับภารกิจ ยางแผ่นนะครับผมก็จะไปชั่งรถป่าออกนะครับ ครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับสำหรับยางแผ่นเที่ยวนี้นะครับผม ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมลงเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ต้องขออภัยอีกรอบนะครับผมที่ไม่ได้ถ่ายตอนดำให้ดูนะครับเพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้จริงๆนะครับทุกอย่างคือเราดูเองทั้งหมดนะครับผมเวลาดำนะครับ แล้วมันไม่ใช่สิ่งของที่จะลงง่ายๆนะครับผม ก็เลยไม่มีมุมไม่มีอะไรไม่มีใครถือกล้องให้นะครับพูดง่ายๆก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ลงเสร็จแล้วก็จะกลับตีเปล่านะครับตีเปล่าไปขึ้นอีกรอบนะครับมาลงที่นี่เหมือนเดิมนะครับผมเป็นยางแผ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาลงที่เดิมนะครับที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ถึง3 โมงครับนี่8:40 กว่านะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเร็วมากนะครับที่นี่ เร็วนะครับแต่ผมอยากมาเนี่ยผมอยากมาที่นี่นะครับเพราะว่ามันเร็วมันดำได้นะครับแต่ไปที่อื่นคือต้องใช้คนลงนะครับผมยอมรับว่าเร็วมากนะครับผมนี่อยากมาที่นี่อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขาให้ดำลงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นส่วนมากนะครับยางแผ่นจะใช้คนลงนะครับผมจะไม่ค่อยนิยมการดำนะครับ แต่ว่ามาที่นี่ให้ดำได้นะครับผมชอบนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับสวัสดีครับ